ฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน
ท่านพ่อคะ
อืม
เช้าเนี่ยท่านพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดี
ท่านพ่อคะ
หืม
ลูกสาวของท่านพี่ฮัสซันค่ะ
คนนี้เหรอ แล้วจะมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวานค่ะคุณปู่
เงยหน้าขึ้นนะเงยหน้าให้ตรงๆ คือนั่งซ้ายข้างบน สวยงามมาก มีดวงตาที่ต้องการเรียนรู้แล้วก็เอาชนะ แฝงไว้ด้วยความจริงใจแห่งความจริงและซื่อสัตย์ ฮัสซันนี่ก็ช่างโชคดีจริงๆนะเนี่ยนะ ที่เขาได้มีโอกาสได้ของขวัญชิ้นเยี่ยมจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างนั้น เจ้าชอบที่นี่ไหมหลานปู่
ชอบมากค่ะคุณปู่
อืม
คูฮาเต็มไปด้วยเสน่ห์น่าหลงไหล
อ่านี่ก็แปลว่าถ้าหากว่าจะให้เจ้าอยู่ที่นี่ตลอดไปเจ้าก็คงอยู่ได้สินะ
อืม ขึ้นอยู่กับว่า จะอยู่เพื่ออะไรคะคุณปู่
สำคัญสำคัญ <laughs> พูดชัดเจนนะฉาดฉานเหมือนกับเอ่อ เอ่อ เหมือนกับคนหนุ่มสาวทั่วไปที่เขามีหัวใจที่จะแสวงหาโดยที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คนที่หยุดวิญญาณโดยที่ไม่แสวงหาแล้วแล้วก็ก็เท่าว่าคนคนนั้นก็ได้ตายไปแล้วนั่นแหละ เจ้าว่าจริงไหมล่ะ
จริงค่ะ จริงที่สุดเลย
อืม อืม ปู่คิดว่าเจ้าคงจะได้พบคำตอบจากตัวของเจ้าเองถ้าหากว่าเจ้าได้อยู่ที่คูฮานี่ตลอดไป ว่า เจ้าจะอยู่ที่นี่เพื่ออะไร
ท่านแม่ข้าอยู่ที่ไหนไซเด
แหม ดูท่านช่างกระตือรือร้นซะเหลือเกินนะ
พูดให้ดีนะ อย่ามาเล่นลิ้นกับข้านะ อย่ามาตีสมบัติสำนวนกับข้านะ
คนที่แล้วก็โซไรดา พอคนใหม่มา ท่านก็ไม่สนใจเลยนะ ข้ารู้นะ ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่
เจ้าอยู่ในที่ที่เจ้าควรจะอยู่ ฉลาดที่สุด อย่ายื่นมือยื่นหน้าเข้ามานะ ไม่อย่างนั้น
ท่านหวังว่าจะได้ลูกสาวท่านฮัสซันมาเป็นเมียอย่างนั้นเหรอ อย่าหวังเลย ไม่มีทางหรอก ผู้หญิงฉลาดอย่างนางอะนะ ไม่มีวันที่จะมาสนใจผู้ชายอย่างท่านหรอก
คอยดูก็แล้วกันนะ เจ้าคอยดูนะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
อืมอืมอืมอร่อยอร่อยอืมอืมอร่อยที่สุดเลยมหัศจรรย์มากอะไรจะมหัศจรรย์ขนาดนี้ฉันไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนเลยนี่ทำได้อย่างนี้ขนาดไหนเนี่ย นี่เฮเลนจ๋าอย่างกับอาหารทิพย์เนี่ยลงมาจากสวงสวรรค์เลยนะจ๊ะทำไมเธอทำได้ถึงขนาดนี้
เนี่ยเป็นสูตรของแดเนียลเขานะ
โอ๊ย เหรอจ๊ะ อุ้ยตาย สูตรของหลานแดเนียลเหรอจ๊ะ
จ้ะ
โอ้โห ยิ่งอร่อยมหัศจรรย์แห่งความมหัศจรรย์สุดยอดไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลย เออนี่เฮเลนจ๋า อืม ตั้งแต่ฉันมาเนี่ยไม่เห็นหลานดาเนียลเลยอ่ะหลานดาเนียลไปไหนแล้วจ๊ะ
เขาออกไปข้างนอกจ้ะ
ไปข้างนอกอะไรกันไปไหนกันน่ะก็ฉันมาตั้งแต่หกโมงเช้านะเฮเลนยังไม่เจอเจอหลานดาเนียลเลย
เขาไม่ได้บอกไว้จ้ะ
เออ
อุ้ยตายแย่จริงฉันลืมใส่เกลือโอ้ยทำไมเธอไม่เตือนฉันด้วยนะ
อืมจ้าฉันขอโทษจ้าฉันขอโทษจ้าอืมเธองั้นจ้าจ้างั้นเดี๋ยวฉันชิมให้เธอใหม่นะจ้าเฮเลนนะอืมชิมอีกนิดนึงนะจ้า อืม อุ้ยอืมอืมเฮเลนจ๋า ยิ่งอร่อยขึ้น มากกว่าเก่าตั้งเยอะมหัศจรรย์ของแห่งความมหัศจรรย์เลยละจ้าเฮเลน นี่ เฮเลน เฮเลนจ๋าเฮเลนเออและหลานดาเนียลเนี่ยจะกลับมากี่โมงเหรอจ๊ะ
เออเขาก็ไม่ได้บอกฉันไว้ซะด้วยสิจ๊ะเออนี่ ขอจานให้หน่อยสิ
โอ้ได้ได้ได้จานเหรอจ๊ะจานจ้ะ นี่นี่นี่จ้ะนี่จ้ะเฮเลนได้แล้วจ้ะเออนี่เฮเลนจ๋าเออและหลานดาเนียลเนี่ย ไปกับใครจ๊ะ
อุ้ยนี่ไม่ใช่จานใส่ของนี่จ๊ะอันนี้เป็นจานโชว์นะ
เออโชว์เหรอจ๊ะ ได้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  งั้นงั้นฉันไปหยิบให้ใหม่นะจ๊ะอยู่
จานตรงนั้นจ้ะ
จ้ะได้หนูนะจ๊ะนะ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวได้แล้วจ้ะเฮเลนรอเดี๋ยวนะจ๊ะตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะเฮเลนจ๋านี่นี่เปล่า
ใช่ใช่
นี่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 จ้ะได้แล้วจ้ะเฮเลน อะไร
เอามาสองใบสิจ๊ะ
สองเลยเหรอจ๊ะอุ้ยได้เถอะได้ได้ได้ สองใบนะจ๊ะไดเลนอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้าจ้าขอบใจมากนะ
อืมนี่เฮเลน หลานดาเนียลน่ะ มีคนรถไปเปล่าจ๊ะ
ไม่มีครับคุณแม่ ผมไปดูทุกที่ที่แดเนียลน่าจะไป ก็ไม่มีอ่ะ ถามใครๆก็ไม่มีใครเห็น
มันก็แปลกนะแล้วนี่จะหายตัวไปอยู่ที่ไหนกันนะ
ผมว่ายายเนี่ยต้องไปกบดานอยู่ในบ้านแน่นอนคุณแม่
อุ้ยไม่มีลูกไม่มีนี่ขนาดแม่นะตะลุยเข้าไปถึงห้องนอนเลยไม่มีลูกไม่มีจริงๆ
โอ๊ ยน่าเบื่อที่สุดเลยผู้ชายอะไรก็ไม่รู้คิดว่าตัวเองวิเศษซะเต็มประดาละมั้ง
<laughs> เป็นไง ถูกไอ้การิมขังไว้ในห้องอีกหรือไง
บ้าสิฉันไม่โง่ให้มันขังฉันไว้เป็นครั้งที่สองอย่าง
ลูกลูกลูกการิมแกล้งอะไรลูกหรือเปล่าลูกจ๊ะ
เขาไม่ทำอะไรเลยนะสิคะคุณแม่เนี่ยนะหนูตามหาเขาตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่พบขับรถวนหาสองรอบก็แล้วสามรอบก็แล้วน้ำมันหมดไปตั้งหลายรอบเนี่ยไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนสงสัยจะตายไปแล้วก็ไม่รู้ค่ะ
อืม แปลกจริงๆเลยนะ ฟิลิปไปตามหาดาเนียลก็ไม่เจอ หรือว่าสองคนนี่เป็นมนุษย์ล่องหนซะก็ไม่รู้สินะ
โอ๊ย เหนื่อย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  แม่คะ แต่ค่าน้ำมันวันนี้คุณแม่ต้องออกให้หนูนะ
ว่าไงนะ ค่าน้ำมันอุ้ยไม่ได้ไม่ได้แม่ไม่เกี่ยวด้วยหรอกอะไรกันใครใช้คนนั้นก็ต้องเติมสิจ๊ะ
อ้าวนี่มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่นี่คะคุณแม่นั่นแหละต้องเป็นนายทุน
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรกันไม่เกี่ยวกับแม่
ใช่ครับ ในเมื่อคุณแม่ไม่ยอมลงทุน แล้วคุณแม่จะเอากำไรที่ไหนกลับคืนมาจริงไหมครับ
ใช่ใช่
เออนะ
เห็นไหม
คุณแม่จ่าย
ก็
คุณแม่จ่ายเงิน
จ่ายผมก่อน
เออเติมไปก่อนก็แล้วกันนะ
มาซะดีๆ อุ้ยไม่ได้
จ่ายผมก่อน
แล้วแม่
หรอกคุณแม่จ่ายมา
แม่
เออ
เถอะ
ไม่เอา
แม่
จ่ายหนู
เอ๊ะแม่บอกแล้วว่าแม่ไม่เกี่ยว
จ่ายผมก่อน
จ่าย
จะตามหัว